เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2568 เวลา 11:50 น.มีประชาชนวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือที่ตู้จราจรสภ.คลองลึก โดยแจ้งว่าตนและเพื่อนได้ขับรถมาส่งของตั้งแต่ตี 4หลังเสร็จงาน ตนได้เปลี่ยนมาขับรถแทนเพื่อน แต่จู่ๆเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันเกิดอาการชักเกร็ง หมดสติภายในรถบรรทุก 6 ล้อ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจึงรีบเข้าตรวจสอบ พบผู้ป่วยเป็นชายอายุ 39 ปี กำลังมีอาการชักเกร็งและไม่ได้สติอยู่ในรถ จึงรีบให้การช่วยเหลือเบื้องต้น พร้อมขอความร่วมมือจากประชาชนที่ผ่านมา ช่วยนำตัวผู้ป่วยมาพักที่ตู้จราจร และประสานหน่วยกู้ภัยเข้ามารับตัว เพื่อนำส่งโรงพยาบาลอรัญประเทศอย่างเร่งด่วน ระหว่างอยู่ที่ตู้จราจร ผู้ป่วยมีอาการตัวเขียวคล้ำ ซึม เรียกแล้วรู้สึกตัวเป็นบางครั้ง แต่ไม่สามารถพูดโต้ตอบได้ และเมื่อกู้ภัยนำผู้ป่วยขึ้นรถ เพื่อส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอรัญประเทศ ผู้ป่วยก็เกิดอาการชักเกร็งขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
เราก็สองคนเราก็
ก็เลยไปก่อน
รีบไปก่อนเลย ไปเจอเขากำลังชักอยู่ ก็ได้ประสานลงคลองลึกแหละ แล้วก็ขอกู้ภัย
ต่อมาทราบชื่อผู้ป่วยคือ นายกสิทธิ์วงเย็น อายุ 39 ปี ชาวบ้านดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี โดยล่าสุดอาการดีขึ้น และเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลอรัญประเทศ